ตัวเลขสถิติจากกระทรวงพาณิชย์จีนแสดงว่า 3 ไตรมาสแรกของปีนี้ E-Commerce ของจีนขยายบทบาทภายในประเทศ รักษาเสถียรภาพทางการค้าระหว่างประเทศ และกระชับความร่วมมือระหว่างประเทศ การจำหน่ายปลีกผ่านทางอินเทอร์เน็ตขยายบทบาทระดมกระตุ้นการบริโภคอย่างเห็นได้ชัด 3 ไตรมาสแรกของปีนี้ การจำหน่ายสินค้าประเภทเครื่องเงิน เครื่องทอง และจิวเวลรี่ อุปกรณ์โทรคมนาคม สุราและบุหรี่ ขยายตัว 20% การบริการออนไลน์ขยายตัวอย่างรวดเร็ว การบริการท่องเที่ยวออนไลน์ ยอดมูลค่าการจำหน่ายทางวัฒนธรรม ขยายตัวถึง 241.1% การบันเทิงออนไลน์ขยายตัวถึง 94.9% การบริการทางอาหารและเครื่องดื่มออนไลน์ขยายตัวถึง 27.4% ด้วย เช่นเดียวกับการจำหน่ายสินค้าผ่านทางไลฟ์สดตามฐาน E-Commerce สาธิตระดับประเทศจำนวน 170 แห่งนั้น มี 151 แห่งขยายตัวมากขึ้น 7.7% ขณะเดียวกัน ประเทศหุ้นส่วนของ E-Commerce เส้นทางสายไหมก็เพิ่มมากขึ้นเป็น 30 ประเทศ ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลของโลกด้วย